สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พระธรรม1พงศษัตริย์บทที่1ข้อ50 ส่วนอาโดนียาก็กลัวซาโลมอน จึงลุกขึ้นไปจับเชิงงอนของแท่นบูชา พระธรรม1พงศษัตริย์บทที่2ข้อ28 เมื่อข่าวนี้ไปถึงโยอาบ เพราะแม้โยอาบไม่ได้เข้าข้างอับซาโลม แต่ท่านเข้าข้างอาโดนียา โยอาบก็หนีไปที่เต็นท์ของพระยาเวห์และจับเชิงงอนของแท่นบูชาไว้ พี่น้องครับนี้ผมเริ่มต้นด้วยพระธรรม2ข้อนี้ เพราะผมเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับคำว่าจับเชิงงอนของแท่นบูชา จึงอยากพาพวกเราเข้าใจความหมายของการจับเชิงงอนของแท่นบูชา พี่น้องครับ เชิงงอนของแท่นบูชาเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกพระเจ้ากำหนดไว้ให้สร้างในพระธรรมอพยพบทที่27ข้อ2ครับ การจับเชิงงอนของแท่นบูชา ถือเป็นการแสดงออกถึงการวิงวอนขอความเมตตา หรือเข้ามาลี้ภัย เป็นการแสดงออกถึงการขอชีวิตขอการอภัย ซึ่งสำหรับอโดนียาก็ได้รับการอภัย แต่สำหรับโยอาบนั้นไม่ได้รับการอภัย เป็นเรื่องที่น่าคิด ผู้รู้และหนังสืออธิบายพระคัมภีร์ได้ให้แนวทางว่า ที่ลี้ภัยหรือเมืองลี้ภัยนั้น มีไว้สำหรับคนทำผิดโดยไม่เจตนา แต่บาปของโยอาบนั้นคือการฆ่าคนโดยเจตนา ไม่สามารถให้อภัยได้ พี่น้องครับสำหรับพวกเราผู้เชื่อ เชิงงอนที่แท้จริงของพวกเราคือพระเยซู ผู้ทรงเป็นที่ลี้ภัย เป็นที่พึ่งสุดท้ายของเรา พี่น้องครับ วันนี้พวกเราไม่ต้องจับเชิงงอนที่ทำด้วยทองสำริดแต่เราได้รับการยกโทษและการอภัย นั่นคือพระคุณของพระเจ้า ที่พระเยซูทรงสละพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แล้วนะครับ พระธรรมฮีบรูบทที่4ข้อ16 ฉะนั้นขอให้เรามาพึ่งพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้า เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและพบพระคุณที่ช่วยเราในยามต้องการ พี่น้องครับ ความเมตตาของพระเจ้าที่แสดงผ่านพระเยซูนั้น เพียงพอสำหรับเราทุกคนที่จะเข้ามาหาพระองค์ด้วยใจจริง สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราคือหัวใจที่เชื่อและวางใจในพระเยซู ยอมรับว่าการกระทำภายนอกหรือพิธีกรรมใดๆไม่อาจช่วยตัวเองให้รอดได้ พี่น้องครับ เมื่อเราเชื่อและวางใจแล้ว เราจะรับการอภัยโทษ ได้รับความสัมพันธ์กับพระเจ้า และมีชีวิตที่มั่นคง พี่น้องครับ ไม่มีสิ่งใดแยกเราจากความรักของพระเจ้าที่มีในพระเยซู ดังนั้นนะครับ ขอให้เราใช้ชีวิตด้วยความหวัง ความชื่นชมดี และยอมที่จะถวายชีวิตของเราแด่พระเจ้าครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นความรัก และความรักของพระองค์มีพระเมตตาคุณมาถึงเรา เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นที่พึ่งเป็นที่ลี้ภัยของเรา ขอทรงโปรดให้เราระลึกถึงพระคุณของพระองค์ที่มาถึงเราทางพระเยซูคริสต์ ขอทรงโปรดนำมาให้เรารู้ว่าไม่ใช่การกระทำหรือความดีของเราเลย แต่เป็นพระคุณของพระองค์ที่นำให้เรากลับมา ขอทรงโปรดเมตตาในทุกครั้งที่จะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดแยกเราจากความรักของพระองค์ขอทรงโปรดนำให้เรายอมจำนนกับพระองค์และกลับเข้ามาพึ่งพาในพระคุณของพระองค์และความรักของพระองค์จะโอบล้อมเราไว้ ขอให้เราจะติดตามพระวิญญาณของพระองค์เพื่อจะรู้ว่าพระองค์ต้องการอะไรขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ